สิ
โหพี่ก็ขยันกันเหมือนกันเนาะ
อ๋อเราก็เหมือนกันนะ
<laughs> ลากตัวเองออกมา
ไปแล้วนะ
ครับผม
อาทำวันนี้มาร่วมงานกับนวัตกรรมดูแล
ครับผม ก็ได้มากครับ
สำหรับผู้ชายสุด
เป็นงานดาราครับวันนี้ <laughs> ดูไปอยู่กับเขาแล้วรู้สึกแปลกๆมากเลยฮะลายเต็มตัวอย่างผมเนี่ย
ๆเป็นดาราวันนี้ เราก็เจน t l e แมนหนึ่งคน
ใช่ครับ Gen Z แล้วครับ
เออ
C กี่โมง
อ่ะสำหรับการแบบว่าดูแลตัวเอง
<laughs> ครับ
เป็นไงบ้างสำหรับ คน
คือดูเหมือนผมไม่เอาอะไรเลยแต่ว่าผมก็ดูแลตัวเองอยู่ครับ
โอ้ยเราสุขภาพหนังหน้าดีนะ
ใช่ใช่เพราะผมดูแลตัวเองอยู่ครับผมก็มีการทาครีมบ้างแล้วก็ออกกำลังกายประจำครับใช่
เออ เออ เป็นแบบว่ามันต้องเวอร์ชั่นไหนสำหรับธามไทเพราะธามไทดูเป็นคนเฮ้ย เราแบบว่าเหมือนจะไม่บำรุงแต่เราบำรุงนะ
คือจะมี routine ของตัวเองครับเช่นแบบเหมือนทาครีมมอยเจอไรเซอร์แล้วก็ไปครีมกันแดดใช่ครับแล้วก็ออกกำลังกายครับ
เออ เออเราก็เป็น feel แบบว่าผู้ชายที่หลายผู้ชายหลายๆคนเขาแบบว่า มีคุณเป็นแบบว่า
เหรอฮะ
ต้นแบบในการแบบว่าสไตล์
เออเป็นตัวอย่าง
โอ้พี่ก็พูดเกินไป
เท่ๆ cool
พี่ก็พูดเกินไป
ๆเออนี่อวยปะ
<laughs> อวย
อวย เออเป็นรู้สึกไงบ้างพอแบบเอ้ยเราก็เป็นหนึ่งในไอดอลผู้ชายที่แบบว่าเขา ชื่นชอบคุณในแบบสไตล์ในการดูแลตัวเองในอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกดีครับเพราะว่าเหมือนสมัยเด็กๆเราเป็นผมเป็นกามิไงส่วนใหญ่จะมีคนตามจะเป็นผู้หญิง
เออ
พอโตขึ้นมามีคนตามผู้ชายก็รู้สึกว่าเฮ้ย สำเร็จแล้วครับ
เออเวลามีผู้ชายมาชมบอกเฮ้ยนายเท่ว่ะอะไรเงี้ย
เออ
มันรู้สึกไงบ้าง
ปกติเขาไม่ค่อยพูดนะพี่พูดถ้าผู้ชายอะ
เออ
<laughs> เฮ้ยนาย
เฮ้ยเท่ว่ะ
เอ้ยนายมึงหล่อว่ะ
เออ
<laughs> ไม่น่าพี่เขาไม่ทำกันแบบนั้น
มันแปลกเหรอ
มันแปลกๆมันแปลกเออเขาว่าส่วนใหญ่ผู้ชายนะถ้าชอบเขาจะชอบอยู่เบื้องหลังแบบเฮ้ย
เออ เอ้ยเอ้ย
เออชอบเอ้ยเฮงเอง
หรอ
เจ๋งว่ะเออ respect ว่ะเออใช่
respect respect เออ
แต่จะมาเดินแบบ
เฮ้ยเท่ว่ะเออ
นายหล่อว่ะเงี้ย ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่
มันแบบว่า
ไม่น่าใช่น่าจะแปลกๆไม่เคยได้ยินมาก่อนครับพี่
ผู้ชาย
เออ
เอออะกับการมาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็เป็นอะไรที่แปลกมากครับเป็นการเป็น
อืม
Hit Me Up ที่เช้าที่สุดในชีวิตผมแล้วครับ
โอ้กี่โมงเมื่อกี้ระบุเวลาหรือเปล่า11กว่ากว่า
ใช่เป็น Hit Me Up ที่เช้ามากๆเลยครับนี่เช้า
ใช่ แล้วเราโอเคไหม
โอเคครับตื่นเลยทีเดียว เปียกเลย <laughs> ทีเดียวตื่นเลยมาออกกำลังกายตอนเช้ามาเลยครับ
เออดีนะเขา
มันสนุกดีเป็นงานอะไรใหม่ๆครับไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบนี้
ดีนะเขา request มาสองเพลง
ใช่ครับ
เออ
อย่างน้อยให้คนได้ฟังเพลงมั่งก็ยังดีครับได้โปรโมทเพลงหน่อยครับผม
เออเอาล่าสุด
เพราะร้องแทบตายเขาดูอย่างเดียวเลยครับไม่ฟังเลย
อ่ะล่าสุดกับการเปิดตัวไปแล้วเนาะ
<laughs> ครับผม
ว่าจะคุณก็คือหนึ่งใน guest ของคอนเสิร์ตคุณแบมแบม
ใช่ครับ
เออ เป็นไงบ้างคะเตรียมตัวอะไรไว้บ้าง
อืม โอ้ยเขามาซ้อมเต้นกับผมหลายวันแล้วฮะ
โอ้
เขาพร้อมมากเลยคนนั้นอะ
เหรอ
ชวนผมไปไหนทุกวันเลยมันว่างเหลือเกิน
เพราะเขาอยู่ไทยตอนนี้
เขาอยู่ไทย
<laughs> ใช่เขาชอบครับใช่
เออ
เขาชวนไปไหนบ้างอาทิเช่น
ส่วนใหญ่ก็ไปโบว์ลิ่งเล่นโบว์ลิ่งอะไรเงี้ยครับ
เออ
อ่า
ใช่แล้วก็มีซ้อมเต้นซึ่งนัดซ้อมเองด้วยนะฮะ
เออ
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับแดนเซอร์ไม่ได้เกี่ยวกับค่ายเลย
ไม่ลงคิวด้วย
บอกผมอยากซ้อมอยากซ้อม แล้วเราก็จะรีบไปไหนวะ
เออ
เฮ้ยเดือนนี้นี่คอนเสิร์ต
ใช่ครับ เขาเต้นเก่งอยู่แล้ววันเดียวก็ได้แล้วฮะ
อ่า เออ
อืม
แล้วเราล่ะเองเราเองเราจะต้องเตรียมความพิเศษยังไงบ้างสำหรับธามไท
วีตอบไม่ได้แต่ว่า เอาเรื่องอยู่ครับ
ฟิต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 ร่างกายเพราะว่า stage ดูจากผัง stage เขาแบบว่า เป็นแบบ
ใหญ่มาก
stadium
ใช่ครับผมอุตส่าห์ต้องวิ่งงานเพื่อเขาเลยนะฮะ
เออ ใช่
ใช่ ผมก็บอกผมมีงานนะ
เออ
อืม
วิ่งสิ
วันนั้นน่ะเหรอ
<laughs> ใช่ครับ
แต่มันทัน
ต้องทันครับเพราะมันกำชับผมมาแล้วครับ
เออ
<laughs> ไม่ทันไม่ได้ครับ
ก็คือคิวชนก็วิ่งสิ
ใช่
เออ
ก็คือคำตอบของ น้องง่ายๆเลย
เนี่ยเออเขาเป็นศิลปินระดับโลกอะเนาะเขาอยากได้อะไรต้องได้ครับ
เออ
เขามี request อะไรคุณไหมเป็น
เออ
ใช่ครับ
พิเศษ
อย่างแรกที่เขาคุยเลยคือคำเดียวเลยว่าอย่าเทนะ
อืม
ทำไมเรามีสิทธิ์เทสูงเหรอ
เขากลัวเหรอ
อ๋อเคยเทไปแล้วครับ
อ๋อ
ไม่แต่ว่าไปกินข้าวกัน
อ๋อ
อ๋อ นึกว่าเทงาน
คุณจะเป็นศิลปินระดับโลกได้คุณต้องเทศิลปินระดับโลกลงมาก่อน
โอ้
เออ
<laughs> แบบมันโดนเทมาแล้ว
เออ
นับภาษาอะไรกับคอนเสิร์ต
พี่อย่าเทผมนะพี่อย่าเทนะ
โอ้ย
ผมไม่เทหรอกงาน
เออแสดงว่าไปสร้างภาพจำการเทไปให้เขาแล้ว
เออ
อ๋อ แน่นอนอยู่แล้วครับทุกคน
<laughs>
ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ถ้าเราไม่สะดวก
ก็ต้องแคร์
เออแล้ว
<laughs> ไม่สะดวกแล้วไม่ไป
จริง
เออ
จริงๆกับการไปขึ้นคอนเสิร์ตให้เขาเรามีต่อรองอะไรกับเขาไหมถ้าแบบเราจะไป
ครับผม ผมคิดว่าผมกำลังจะต่อรองไงครับตอนนี้ยังไม่ได้คิด
การดูแลหลังเวที
สิทธิพิเศษเหรอ
property สิทธิพิเศษต่างๆเราจะเอาอะไรบ้างจากเขา
ผมว่าผมอยากจะบอกเขาว่างานเนี้ยผมจะไม่เดินเข้าไป
อืม
ผมต้องลอยเข้าไปเท่านั้น
โอ้
ใช่ผมจะไม่ขยับขาเลย
จากไหน ลอยจากไหน
ผมจะลอยตั้งแต่จอดรถลงมาแล้วผมจะลอยขึ้นไปเลยจนกระทั่งโชว์ผมจะขยับขาตอนนั้นทีเดียว
อันนี้คือ request
ใช่ครับ
จากธามไท
ใช่ใช่
คุณว่าคิดว่าเขาจะทำให้ไหม
แล้วต้องเป็นแบมลงมารับเองด้วย
โอ
โอ้
้
ใช่
เอางั้นเลย
แล้วมาเราที่ไหนล่ะครับ
ถ้าไม่แบบถ้าแบบไม่เดินออกมา
ผมก็จะไม่ลงจากรถ
เออ
ไม่ได้ดูโชว์แล้ววันเนี้ย <laughs> ไม่ได้เริ่มคอนเสิร์ต
ก็คือจะอยู่อย่างนั้น
<laughs> ไม่ได้เริ่ม
ก็จะดึงเชนอยู่อย่างนั้น เออ
<laughs> มันเป็นการขอเขาช่วยขอให้เราช่วยแล้วไงคราวนี้ตาเราแล้ว
อ๋อ เออ
อืม
มีแบบว่าต้องฟิตหุ่นฟิตนู่นนี่นั่นไหมเพราะว่าแบบไปคอนเสิร์ตแบมแบมเขาแบบต้องแบบ
มีต้องฟิตครับเพราะเขาก็ฟิตอยู่เหมือนกันครับใช่
เออ อาจจะแบบเปิด
ไปจับมาแล้วเขาก็ฟิตอยู่ครับ
โอ้ แค่ไหน
แขน
อ๋อ แล้วเราล่ะฟิตแค่ไหน
ก็ในระดับหนึ่งครับ
เออ
ใช่ช่วงนี้ทำงานเยอะก็บ้างครับ
มันจะมีแบบว่าให้คนให้แบบแฟนๆแบบได้กรี๊ดบ้างไหม
ผมว่าไม่อยู่แล้วครับแค่เขาขึ้นมาก็กรี๊ดแล้วฮะ เขากินน้ำก็กรี๊ดแล้วครับเอาจริงๆนะผมว่าเขาไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ
หมายถึงเราอ่ะจะไปตกแฟนๆแบมแบมไหมไป
แล้วคนจะกรีดเราไหม
อ๋อ
ให้เขากรี๊ดเรายังไงบ้าง
อันนี้ตอบยากเลยฮะ
เออ
อยู่ที่เขาชอบไหมหรือเปล่าดีกว่า <laughs> อันนี้ต้องถามเขาแล้วไม่น่าจะอยู่ที่ผมแล้วพี่ผมว่า
เออแต่เราก็แบบว่าน่าจะแบบ
เรามี
เทสนะ
เราทำเต็มที่เราทำเต็มที่อยู่แล้วอืม
เออ
จริงจริงๆเรามีฟาวเช็คกระแสบ้างไหมตั้งแต่ที่แบบเรามาคุยเล่นกับเขาอะไรอย่างเงี้ย feedback
พี่แบบมันดีเหรอ
เนี่ยเออ
มีบ้างครับแต่ไม่อยากเช็คเยอะเพราะถ้าเช็คเยอะเนี่ยแบมลบ Twitter ไปแล้วตอนนี้
ทำไมอะ
<laughs> ไม่รู้มัน <laughs> บอกอยากเล่นมากเล่นมากเป็นไงล่ะลบไปแล้ว
ไปเลย หนีไปเลย
เออ
เออ
ใช่บอกว่าทำใจสบายๆอยู่เมืองไทยต้องสบายๆสิวะ
เออ เออเออ
เออ
อันนี้คือคำที่ทำไทม์บอกนางใช่ไหม
ใช่ครับอยู่นี่สบายๆชิว
เออ แสดงว่านางค่อนข้างที่จะแบบ เช็คชอบเช็คชอบอ่านชอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ๆมันชอบเล่น Twitter ครับ
อืมอืม
Twitter เขาโหดอยู่แล้วนะอืม
ที่ทำเพราะด้วยสถานการณ์มันเปลี่ยนไปจริงๆรูปแบบการโชว์มันต้องเปลี่ยนไหมครับ
เออของเราต้องปรับเปลี่ยนไหม สำหรับไทม์
ณตอนนี้
ตอนนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะว่าหลักๆแล้วคือแบมทำเองทุกอย่างเลยคือต้องถามเขาเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
อ่า
อื ม
ครับผมรอตามอย่างเดียวอยู่แล้วผมรอซับเขาเสมอ
เออ เอออ่ะแล้ว
เออ
เขาบอกว่าเฮ้ยเปลี่ยนก็ผมก็เปลี่ยนตอนนั้นได้เลย
ในส่วนของ อ่า
เออ เราเป็นมืออาชีพ
ไม่ฟลิก
เพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตครับผมร้องครึ่งเพลงกันมั้งพี่
อ๋อ
เอา
ไม่น่าจะมีผมเยอะอะไรขนาดนั้นหรอก
เอาเขาเผื่อแบบมีเพลงอื่นของตัวเองบ้างไม่มีหรอ
เราพอดีเราเป็นศิลปินมานานแล้วครับก็คือมันแป๊บเดียวมันก็ได้แหละได้อยู่แล้ว
ก็คืออยู่ที่ไหนก็เป็นศิลปินได้
อยู่ที่เขาเลยแต่จริงๆคือแบมเขาทำทุกอย่างจริงๆคือต้องรอเขาเคาะเลย
เออ
เช่นงานแบบ listening party เขานั่งดูทุกอย่างว่าตอนเดินเข้าไปต้องมีเพลงเปิดนะอะไรเขาดูทุกอย่างอยู่แล้วต้องอยู่ที่เขาเลยว่าเขาจะเปลี่ยนยังไงหรือเปล่า
อ่า
แล้วในส่วนของงานเราล่ะคะต้องปรับรูปแบบโชว์อะไรไหม
งานของไทม์เองอ่ะ
งานผมจริงๆไม่ต้องปรับเยอะครับเพราะว่ามีแต่เพลงช้าอยู่แล้วครับ
เออ
ว่าเพลงแบบ เขาเรียกว่าอะไรดีเออเป็นมีเดียมช้าอยู่แล้วครับไม่ได้เป็นสนุกอะไร
มีเดียม
เร็วมาก
ขนาดนั้นอยู่แล้วครับ
เออเออเออ
เพราะคนไปก็ไม่ค่อยได้ฟังเพลงผมอยู่แล้วด้วยครับ
เขาดูอะไร
นั่งเงี้ย
เฮ้ย
อยู่แล้วครับเขาไม่ได้ฟังเพลง
เพราะ
<laughs> อยู่แล้ว
รอยฮิมีอัพอย่างเดียวเลย
แหกปากแทบตายครับไม่ฟังอยู่แล้ว
เออ แล้วเขาดูอย่างนี้
ไม่รู้รู้จักหรือเปล่าครับ
เออ
อุ้ย
มีนะครับผมเคยไปถามว่ารู้จักปะเนี่ย จริงใจเกิน <laughs> ไม่ต้องจริงใจขนาดนี้ก็ได้
เออเอ้า
อืม
มีคนฝากมาถาม
ครับ
วันเกิดโฟแล้วเรามี happy birthday ไปบ้างยัง
เออมี happy birthday มั้ง
เขียนไปแล้วครับ Happy Birthday 40 ปีไปแล้วครับ
โอ้โห
ทักไปส่วนตัวหรือว่ายังไง
เกือบแสนยิตแล้วนะ <laughs> แต่ยัง
เออ
เออ
<laughs> กูโดนอีก <laughs> ใช่ครับมีนิดหน่อยครับก็แค่ในนั้นนะครับ
ใช่ เอา happy birthday ไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่เขาอยู่ครอบครัวเขา
เออ
ใช่
มี gift ไหมของขวัญใด
อุ้ยผ่านมาหลายปีแล้วนะพี่
ๆไม่ต้องหรอก
ไม่น่าต้องกิฟแล้วมั้ง
หรอ
ต้องหาผัวให้เขาอย่างเดียวตอนนี้
<laughs>
<laughs> นั่นน่าจะเป็นของขวัญที่ดีที่สุด
หรอ
<laughs> ใช่ครับ
มันก็ยังเป็นคนแบบเออความสัมพันธ์เลิศๆนะ
<laughs> เออ
สำหรับเราอ่ะ
สำหรับผมใช่ครับสำหรับเขาอาจจะแบบ
อืมอืม
จริงจริงๆตั้งแต่ที่เหมือนคนลุ้นอยากให้กลับมา return คือจริงๆการคุยพูดเล่นหน้าโซเชียลมันยังเหมือนเดิมนะ
<laughs> ไม่เคยเจอเลยครับหน้าเนี่ยแต่โซเชียลผมก็ยังด่ากันเหมือนเดิมครับ
อืมก็คือทุกอย่างก็ยังคุยเล่นยังอะไรเหมือนเดิม
อืม ใช่ครับใช่ครับแมวผมก็อยู่ที่เขาเหมือนเดิมครับ
อืม
อืม
ก็ยังคง
ก็ยังคง
อืม
เขาในวัยที่โต
ไม่ว่า
โอ้ยพี่ในวัยอะไรพี่พูดเองนะผมไม่ได้พูดนะวัยอะไรอะ
ขึ้นแล้ว เขาในวัยที่โตขึ้นไงเออเราอยากจะบอกอะไรเขาไหมหรืออยากจะแบบเออ เป็นห่วงอะไรเขา
<laughs> อืม เขาไม่น่าต้องห่วงผมน่าจะต้องห่วงตัวเองมากกว่าจริงๆแล้วนะครับ
เพราะ เพราะอะไร
เขาดูมีความสุขอยู่แล้วผมใช้ชีวิตเยอะนะผมใช้ชีวิตหนัก
อ๋อ
ใช่เขาไปเที่ยวเพลินเลย
เออ
ไฮโซเขาอะ
เออ
อืม
เขาก็จะคอยมีเราเป็นแบบว่า
เป็นคนคอยให้กับพลังลบ
คอยระบาย
ให้พลังลบตลอด <laughs> เออใช่พอเห็นเขามีความสุขมากๆเราก็ต้องลบแหละ
<laughs> คือเราไปเติมพลังลบเขา จริงปะ
เดี๋ยวจะไม่ balance ครับ
มันมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงเหรอ
ชีวิตเราจะไม่ balance ครับผมเติมพลังลบให้ทุกคนแล้วส่วนใหญ่
ถ้าวันวันหนึ่งที่เขาวันวันที่เขายิ้มได้เราก็จะคอยไปเติมแบบ
ให้เขาบึ้งลงมาหน่อย
ให้
ใช่
<laughs> สนุกไหม
<laughs> สนุกครับ
เอาดีๆความสัมพันธ์เนี้ย
สนุกครับแต่จริงๆผมด่าทุกคนปกติอยู่นะครับใช่
อ๋อ ไม่สนนะ
<laughs> เออ
ไม่สนนะใคร
ใช่ครับ ความคิดมันแล่นนะ
เออ
เสียงในหัวมันดังไปหน่อยครับ
ก็เลยพูดไปเลย
ออกตลอดเลยครับ <laughs> ใช่
โอเค
นี่ได้อะไรบ้างครับเนี่ย
happy
อ๋อ
สนุกสนาน
ได้ครับ
ได้คุยได้คุย
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทาม ครับ
ขอกล้องนี้ต่อนะครับพร้อมนะครับ
โอเค ได้อยู่